ครับสวัสดีครับพบกับkitjaDIY อีกครั้งครับ วันนี้ผมจะพามา เติมน้ำยาแอร์ครับ ยี่ห้อฮิตาชินะครับ เป็น DC Inverter นะครับ รุ่น 12,000 BTU นะฮะ วันนี้หลังจากที่เรา ล้างทำสะอาดแล้วนะครับไอ้ส่วนล้างแอร์นี่ผมขอจะข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าอยากจะรู้ล้างแอร์ยังไงก็ ย้อนกลับไปดูครับก่อนอื่นเราต้องมาถอด plate ก่อนครับถอดฝา อยู่ด้านข้างนี้นะครับนี่นะฮะเห็นไหมครับ ถอดฝานี่แอร์นี่บอกว่าเห็นไหมครับ น้ำยา R32 นี่นะครับ ใช้น้ำยา R32 ถอดตรงนี้ออกนะครับถอดฝาครอบนี้ออกก็มี น็อตอยู่หนึ่งตัว น็อตหนึ่งตัวนะครับถอด โอเคหลังจากที่เราถอดน็อตออกแล้วนะครับ เราก็เลื่อนชุดนี้ลง มันจะเป็นสไลด์ลงมา เนี่ยเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาแล้วก็ดึงตรงนี้ออก ปุ๊บมันจะมีเป็นเหมือนกับเป็นเขี้ยวล็อกอยู่ตรงนี้ นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับถอดลงมาถอดลงมาล่างก็จะหลุด นะครับ เรามาดู nameplate นะครับ nameplate ก็จะบอกไว้ว่าเราใช้ น้ำยา R32 ใช่ไหม แอมที่ใช้คือ 5.25 แอมป์ นี่นะครับ 3,500 วัตต์ 1 เฟส พิกัด 1,100 วัตต์นะครับ ปริมาณน้ำยาที่เราเติมเข้าไป 700 กรัม แต่ว่า ตอนนี้ผมได้มา 500 กรัม นะครับ R32 นี่นะครับ 700 กรัมแต่เราใช้ 500 กรัมเติมโอเคนะครับเติมก็คือเราจะถอดตัวน็อตตัวนี้ออกนะครับ ถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับใช้ประแจบล็อกถอดตัวนี้ออก แล้วก็เอาสายเกจมาต่อเข้าตัวนี้นะครับ นี่นะครับเราใช้บล็อกเบอร์ 17 นะครับ นี่บล็อกเบอร์ 17 คลายตัวนี้ออกมานะครับ โอเค ครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการเติมก็คือน้ำยา นี่ครับ R32 แล้วก็มีเกจ วัด มีสาย เติมน้ำยา และที่สำคัญก็คือมีวาล์วครับ มันเป็นวาล์ว1/4ไอ้วาล์วแอร์เติมน้ำยา R32 มันจะใช้ ร่วมกับตัว วาล์วของ 134R ไม่ได้ไม่นะครับมันคนละไซส์กัน มันต้องใช้เบอร์นี้นะครับ ตัวนี้เราไปต่อที่ ตัว เติมเข้าปรับอากาศ เครื่องปรับอากาศ ส่วนนี้ผมจะมา ใส่ตรงนี้ ตรงจุกตรงนี้นะครับ คือเมื่อครั้งที่แล้วเติมไปกระป๋องหนึ่งปรากฏว่า ไปลองกดปุ่มนี้ดูครับ ว่ามันเป็นปุ่มอะไร กดไปกดมามันรั่วครับ ไหลออกเกือบหมดกระป๋อง ก็เลยต้องมาซื้ออีกกระป๋องหนึ่งครับมาเติม เรามาทำการ เติมกันเลยครับ อันดับแรกเราต้องไปต่อวาล์ว ตัวนี้เข้ากับตัว เครื่องปรับอากาศก่อนไอตัวคอมเพรสเซอร์คอยล์ร้อน เห็นไหมเอ่ยนี่ครับหลังจากที่เราถอด ฝาปิดออกมาแล้วนะครับ เราจะเอาตัวนี้ไปใส่แทน แต่ก่อนใส่เนี่ยครับ มันจะมี เป็นเขี้ยวล็อกนี้อยู่ เราต้อง ทำการ off ก่อน หมุน หมุนมาให้สุด หมุนมาให้ off นะครับ ถ้า on มันจะ ไปดันเอา pin เนี่ย ดันเอาตัว ปลายกระป๋อง ปลายตรงเนี้ย มันจะแก๊สมันก็จะไหลออกหมดเลย เราก็ต้องมา off ก่อน หมุนทวนเข็มนาฬิกา off แล้วถึงจะใส่ตัวนี้เข้าไป นี่ครับ ต้องเป็นสีแดงนะครับ ไม่ใช่สีน้ำเงิน สีแดงตัวนี้ครับ อันดับแรกเราต้องหมุนเป็น off ก่อน หมุนทวนเข็มนาฬิกาก่อน นี่ครับ หมุนปิด เพื่อที่จะถอยให้เข็มมัน ถอยกลับเข้าไป นะครับมันจะได้ไม่ดันตัวศรเติมน้ำยาแอร์ตัวนี้ น้ำยาแอร์ก็จะไม่ออกตรงนี้ นี่นะครับ off ให้สุดเลย แล้วก็ สวมเข้าไป นี่ครับ ขันให้แน่น โอเคครับ จากนั้นเราก็ทำการต่อท่อ เข้าไปที่ ปลายนี้ นี่นะครับ ต่อท่อเข้าไป นี่ แล้วก็ท่อนี้เข้าไปต่อที่เกจ เกจแล้วก็จะปิดไว้ก่อนนะครับ ส่วนเจ้าตัวกระป๋องน้ำยานี้เราก็จะต้องถอดจุกนี้ออก นี่นะครับ ก็จะเอาเจ้าสีไอ้วาล์วสีน้ำเงินเนี่ย ปิด off ก่อนนะครับ หมุน off ทวนเข็มให้สุด นะครับ แล้วก็สวมเข้าไป หมุนขันให้แน่นนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาสายสีเหลืองนะครับ นี่ครับ ต่อเข้าไปที่ วาล์วตัวนี้อีกทีหนึ่ง ส่วนปลายนี้เราจะไปต่อกับเกจ ที่อยู่ตรงนู้นนะครับ หลังจากเราต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ไปทำการเปิดแอร์แล้วก็ปรับอุณหภูมิที่มันต่ำๆหน่อย เพื่อให้คอมเพรสเซอร์มันทำงาน นี่นะครับระบบคอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มา เปิดวาล์วนี้ แล้วก็เปิดวาล์วนี้นะครับ นี่ครับ โอเคเปิดวาล์วก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกา ครับ ยาแอร์เริ่มออกแล้ว ก่อนอื่น ไล่อากาศออกจากท่อนี้นิดนึง โดยการหมุน ถ่ายออกนิดนึง นี่นะครับ จากนั้นเราก็ไปทำการเปิดวาล์ว ตรงเครื่องคอมเพรสเซอร์ตรงนี้ โดยการหมุนตามเข็มนาฬิกาเข้าไปเหมือนกัน ไปเปิดวาล์ว แล้วก็ให้น้ำยาดันเข้าไป นี่นะครับเห็นไหมครับ เกจมันก็จะเริ่ม เกจมันเริ่มขึ้น นี่ครับ เกจขึ้นมาที่ 65นี่นะครับ นี่เราก็ รอ แล้วก็เปิดเปิดปิดปิดไปแล้วก็ไล่แรงดันให้มันขึ้น ที่สำคัญอย่าลืมเปิดวาล์วนี้ด้วยนะครับ เปิดวาล์วตรงนี้ด้วย นี่นะครับ เปิดวาล์วเปิดเปิดปิดปิดตรงนี้ไว้ เพื่อที่จะ control น้ำยาแอร์นะครับ อันนี้มันจะอยู่ที่ 500 กรัมนะครับ ในเครื่องผมมีประมาณสัก200-300 กรัมได้มั้งเพราะมันรั่วไป ก็เลยจะเติมให้หมดถังนี้เลยนะครับ มันอันนี้มีความเย็นแล้วครับแสดงว่าน้ำยาแอร์เริ่มเข้าไปในคอมแล้วครับ เราก็เปิดเปิดปิดปิดตรงนี้ไว้เพื่อที่จะควบคุมแรงดันนะครับนี่เราก็เปิดแรงดันจะอยู่ที่ 85 ปอนด์นะครับ โอเค โอเคครับ น้ำยาหมดกระป๋อง แรงดันอยู่ประมาณ 120 ปอนด์ครับนี่นะครับข้างในเย็นเจี๊ยบครับ ก็โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปวิดีโอที่เป็นเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ